กั้งวันนี้เป็นเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง
ก็ก็ดีใจครับดีใจมากครับก็ ตั้งแต่เข้ามาเป็นแปดคนนะครับก็แค่นั้นเราก็รู้สึกว่าเราได้กลับมาทำตามความฝันแล้วฮะแต่ว่าวันนี้พอได้ได้ได้
ใช่ อืม
The Star ใช่ไหมครับก็ คือเหมือนแบบมันเกินมันเกินที่คาดฝันไว้แล้วครับตั้งแต่ได้เป็นสองคนสุดท้ายเราก็แค่เป็นเหมือนแบบ ที่เป็นเด็กคนหนึ่งอะที่เคยฝันว่าอยากยืนอยู่บน Impact อะครับแล้วก็ ครับวันนี้ก็พอได้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนมากครับผม
ค่ะวินาทีตรงนั้นคิดอะไรอยู่
ตอนตอนที่อ๋อ คือตอนแรกที่รู้สึกอย่างแรกคือแบบถ้าถ้าได้จริงๆคือจะพัฒนาตัวเองมากๆครับผมคือเรารู้สึกเลยว่าพอได้เราเหมือน มันมีเหมือนความดีใจมันมีเยอะอยู่ฮะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราเราอยากพัฒนาตัวเองให้มันได้มากกว่านี้ให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเออเราพอเราได้ตำแหน่งแล้วเราพัฒนาตัวเองต่อนะเราไม่ใช่แค่เราหยุดแค่นี้ครับผม
อืม
ครับ
ครับก็
พี่เต้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับแบบคือเต้ก็เคยดูเดอะสตาร์มาหลายปีครับคือปี ที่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 เคยได้ยินมาคือมีอยู่ปีปีหนึ่งครับปีสองใช่ไหมฮะ
ครับใช่
พี่ทีมงานเขาบอกว่าปีสองเนี่ยใช่พี่เอ็มกับพี่นิกคือคะแนนสูสีกันมากห่างกันแค่จุดจุดหนึ่งจุดสองอะไรเงี้ยครับแล้วปีนี้มาเป็นเต้กับกั้งอะไรเงี้ยก็ห่างกันแค่จุดสองจุดสามอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะ
พี่เอ็ม
จะจะสูสีขนาดเนี้ยครับ
ถือว่าพร้อมไหมคะตอนนี้กับการ รับกับในวงการอนาคตในวงการบันเทิงต่อไป
ครับก็ พร้อมไหมก็พร้อมครับเพราะว่ามาถึงจุดนี้แล้วก็เหมือนที่ทุกๆคนพูดนะครับว่าจริงๆออกไปอันนี้คือก้าวแรก
ใช่ครับ
พอออกไปเราจะเจออะไรนะนั่นคือของจริงฮะก็คือตอนนี้เราเราเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกอยากพัฒนาตัวเองยังไงออกไปก็ต้องทำเต็มที่แน่นอนแล้วก็ต้องทำให้ได้เต็มที่เหมือนที่เราฝันไว้จริงๆครับผม
ครับ อือฮึ
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ถ้าเป็นพิเศษคงไม่มีอะครับแต่ว่าคือคุณพ่อคุณแม่นี่ก็คือเราเราขอบคุณอยู่แล้วเพราะว่าท่านเป็นคนสอนกั้งมาให้มาด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับกั้งก็ชอบด้านนี้แล้วก็สนับสนุนเรามาตลอดให้เรามาถึงจุดนี้ฮะแต่ว่า ถ้าสมมติอยากให้ขอบคุณจริงคืออยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้กำลังใจตั้งแต่ให้เรามาเป็นแปดคนสุดท้ายครับเพราะว่ากั้งว่าสำหรับกั้งอันนั้นคือก้าวแรกครับที่ทำให้กั้งได้กลับมาทำความฝันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เป็นก้าวที่สองละกันครับผมที่ทำให้กั้งได้เข้าสู่วงการจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ
เต้นะคะ
ครับผมก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปครับถึงถึงวันนี้กั้งจะได้แต่แต่ยังไงเราก็ยังเป็นแปดคนสุดท้ายของเดอะสตาร์เหมือนเดิมครับพวกเรายังเป็นเหมือนเดิมไม่มีคือเราจะคุยกันตลอดครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะใครจะออกก่อนใครจะออกที่หลังทุกคนคือที่หนึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้คือทุกคนแปดคนคือที่หนึ่งครับ
เราพูดกันตลอดครับ ใช่ครับ
เพื่อนอยากแสดงความยินดีอะไรกับกั้ง
ก็ดีใจกับน้องกั้งครับเพราะว่าน้องกั้งเขาสู้สู้มาแบบ
ใช่
ทุกคนอาจจะเคยรู้ว่าน้องกั้งก็เคยเคยเคยแบบอยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วครับแต่วันนี้เขากลับมาทำความฝันอีกทีนึงกลับมาทำความฝันอีกรอบนึงเขาสู้ครับเด็กคนนี้สู้ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้พัฒนาได้ไกลครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ฝากถึงโชว์แรกของเราเลยค่ะ สิบปีเดอะสตาร์ยี่
ครับ
อ๋อ
แปดแล้วก็เพิ่มรอบยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าขายบัตรพรุ่งนี้กี่โมง
ครับผม
ครับ
อ่ะน้องซีดี
ครับผม
ว่าไง
ก็สำหรับคอนเสิร์ต ten Year of Love นะครับวันที่
เลิฟ
ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ
ครับ
เป็นคอนเสิร์ต The Star รวม สิบ ปีเลยนะของพวกเรานะครับก็จะมีโชว์ของพวกเราแน่นอนก็อยากให้ติดตามกันแล้วก็ซื้อบัตรได้แล้วนะครับ
ครับผมครับ
ที่ Thai Ticket Major วันนี้ ตอนนี้บัตรรอบแรกหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับได้ข่าวว่าเพิ่ม
ครับผม
มีเพิ่มใช่
รอบด้วยเพิ่ม
เราต้องเพิ่ม
เพิ่ม
รอบด้วย
รอบครับ
รอบเป็นรอบวันที่
วันที่ยี่สิบเก้าครับผม
ยี่สิบเก้าครับผมก็
ครับผม
รีบจองบัตรกันแล้วกันก็จะได้ไม่ต้องเสียดายที่ไม่ได้ดู
ครับผม
ครับผม
แล้วพวกผมก็
ten year of love
แล้วพวกผมก็มีซิงเกิลในในในอัลบั้มนี้ด้วย คือเพลงรักของ
ครับผม
รักของฉันนั่นคือเธอครับ
ฉันนั้นคือเธอนะครับ
ครับผม
ตอนนี้
ฝากโหวตด้วยนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วกดโทรออกคร
ครับ ครับตอนันี้ครับตอนนี้มิวสิกวิดีโอครับได้ปล่อยออกมาแล้วนะฮะหาดู
บ
ใช่แล้วครับ
กันได้ครับผม
ใช่ค่ะ
เราตั้งใจทำกันมากๆทำตั้งแต่เช้ายัน
ใช่ ดึก
มืดเลยก็อยากให้อยากให้อยากให้เข้ามาดูกันเยอะๆ
มืดครับผม
ครับ
อยากให้
ค่ะ
ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ
ใช่เป็นการรวมตัวครั้งแรกที่เยอะมากๆด้วยค่ะ
ครับผม
ห้าสิบชีวิตใน
ห้าสิบชีวิตครับ
The Star เลยค่ะ
ครับ